สวัสดีครับ และนี่ก็คือการทดลองปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดกับเบสเป็นอย่างไรนะครับ จุดประสงค์ก็คือเพื่อสังเกตและอธิบายปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดกับเบสนะครับ สารเคมีและวัสดุที่เราใช้นะครับก็คือ กรดอะซิติกนะครับ หรือกรดน้ำส้มสายชูนะครับ และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟนะครับ และนี่คือชุดการทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสนะครับ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราก็จะหยดสารละลายกรดแอซิติกลงในตำแหน่งที่1ของชุดทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสนักเรียนลองเริ่มครับ หยดตรงนี้ คนที่2หยดครับ จากนั้นนะครับเราจะหมุน สีที่มันเปลี่ยนแปลงครับหมุนไปหาแถบสีที่มันตรงกันนักเรียนลองหมุนครับ ซึ่งมีค่า pH เท่าไหร่ครับ1ซึ่งบอกได้ว่าสารละลาย กรดแอซิติกเนี่ยมีสมบัติเป็นยังไง
เป็นกรด
เป็นกรด จากนั้นเรามาทำการทดลองตอนต่อมาตอนที่2ก็คือเอาสารละลาย โซเดียมไฮดรอกไซด์หยดลงไปในตำแหน่งที่2ครับ จากนั้นเลื่อนหาแถบสีที่มันตรงกันเลื่อนหาเลื่อนปึ๊บ ค่า pH เท่าไหร่ครับ ค่า pH เท่าไหร่ครับ
13
ซึ่งแสดงว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์มีสมบัติเป็นเบสแล้วถ้าเราเอากรดกับเบสผสมกันจะเป็นยังไง
เบส
ลองหยดสารละลายกรด1หยดและเบส1หยดที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับแล้วเลื่อนแถบสีดู ปึ๊บ อันนี้กรด หมุนไปหาแถบสีที่ตรงกับการเปลี่ยนแปลงครับ สีเท่าไหร่ โอเค สรุปผลการทดลองนะครับ ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยนอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงของสารใหม่ที่เกิดขึ้น อาจจะมีฟองแก๊ส มีสีที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีก็คือการเปลี่ยนแปลงของค่า pH ที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ